ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม The Farm ครับผมเกมนี้ก็ทำฟาร์มครับก็ตามที่เห็นกราฟิกมาแนวแบบพิกเซลนะครับก็สมัยแบบเล่นแล้วคิดถึงเกมเก่าๆเอางี้กันแล้วกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยแตกต่างจากเกมทำฟาร์มเกมอื่นๆหลายจุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นไปให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงเนี่ยเราเป็นองค์หญิงครับอายุ 14 ฟังไม่ผิดนะเป็นองค์หญิงอายุ 14 อยู่ดีๆก็ถูกวาร์ปมาที่นี่นะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มันมีเรื่องของค่า status ด้วย ซึ่งอันเนี้ยตอนที่เราเริ่มเกมเขาจะมีบอกครับว่า status แต่ละอันเนี่ยมันบวกอะไรบ้าง เอาที่ผมจำได้ก่อนนะ คือมันจะมี 3 สายให้เลือก Strength Int Luck แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสายสมดุลคือ balance ผมเลือก balance มานะครับถ้าที่ผมจำได้เนี่ย Strength เนี่ยมันจะเป็นลดพูดง่ายคือมีพลังงานเยอะขึ้นนั่นแหละเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับก็คือมีพลังงานเยอะกว่าสายอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Int เนี่ยมันจะทำให้เวลา ในแต่ละวันเนี่ยมันลดช้าลงอันนี้ที่จำได้นะมี2อัน luck อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้นะใครจำได้ก็บอกหน่อยก็แล้วกันนะฮะก็นั่นแหละพอเราเข้ามาในโลกใบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกที่ท่านผู้ชมต้องทำเลยก็คือช่วงแรกเนี่ยเราต้องขุดแปลงผักหรืออะไรก่อนซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมันจะติดตัวอยู่แล้วเราแค่ไปช่องว่างๆครับแล้วกดโอเคด้านขวาล่างอ่ะมันจะทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่ขุดดินพรวนดินแล้วก็โยนเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดมีเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้ซึ่งรดน้ำต้นไม้เนี่ยเราต้องมาเติมน้ำด้วย นี่นะ draw some water แล้วก็กด enter ไป แล้วก็มา รดน้ำแบบนี้เป็นต้นแล้วก็รอผลผลิตงอกเงยคือเราสามารถใช้ปุ่มโอเคเพียงปุ่มเดียวทำทุกอย่างได้ นะแค่นี้เองการเล่นก็จะง่ายๆครับเวลาก็จะรู้สึกว่าผ่านไปรวดเร็วแล้วก็แต่ละวันเนี่ยพลังงานเรามีค่อนข้างน้อยในช่วงแรกๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผลผลิตงอกเงยแล้วเนี่ยเก็บมาครับก็มาคุยกับตรงนี้ แล้วเราก็เลือก แล้วก็โยนเข้าไป ซึ่งคนที่มาเก็บของเนี่ยเขาจะมาเก็บทุกๆ7วันจะไม่เหมือนเกมอื่นที่มาเก็บทุกวันใช่ไหมอันนี้คือทุกๆ7วันอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วถ้านั้นไม่พอนะโยนของลงไปแล้วใช่ไหมครับเผื่อเรา cancel ก็ทำได้มาที่อันนี้แล้วก็เลือก cancel ได้นะครับก่อนที่เขาจะมาเก็บนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ไอตัวของเมล็ดพันธุ์หมดทำยังไงเราเดินลงมาด้านล่างครับตรงนี้ครับจะมีร้านค้าครับผมนี่ก็มาคุยกับร้านค้าซื้อเมล็ดพันธุ์ได้นะครับซึ่งมันก็จะสุ่มขายแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นหน้าของมันหรือเปล่าบางทีมันจะมีบอกอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอันเนี้ยปลูกได้ทั้ง4ฤดูกาลเลยเห็นไหมครับ อันเนี้ยจะปลูกได้แค่ summer ซึ่งผมอ่ะเล่นอยู่เป็นสปริงเพราะนั้นผมก็ต้องเลือก อันที่มันเหมาะสมกับหน้านี้นะครับแต่ว่าโอ้โหใช้ตังค์เยอะไปว่ะ 50,000 เลยเหรอวะที่มันแพงเพราะอันนี้นี่นะโสม <laughs> โสมทองโคตรแพงเลยงั้นก็เดี๋ยวซื้ออะไรไปปลูกดิซื้อไปเถอะเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกด buy แงวตังไม่พอลืมเช็คงั้นก็ cancel นิดนึงก็แล้วกันครับ buy ไปเรียบร้อยตังเลยแค่700อันนี้อันตรายนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราเล่นครบ30วันแล้วเนี่ยเราต้องมีเงินอย่างต่ำ 3,000 ครับเหมือนเป็นค่าเช่าที่อ่ะถ้าเกิดเราไม่มีค่าเช่าที่เนี่ย เขาบอกว่าเกมจะ over นะถ้าวันที่30หาตังค์ไม่ครบ เกมจะ over นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะเเอาเมล็ดพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับยอน รดน้ำเห็นไหมครับปุ่มเดียวกันนะครับอุ๊ยกลางคืนแล้ว ต้องนอนก่อนเที่ยงคืนนะครับต้องนอนก่อนเที่ยงคืนแล้วก็อย่าให้ HP หมดนะครับถ้า HP หมดเนี่ยมันก็จะล้มครับผมอ้าวไม่มีเมล็ดพันธุ์แล้วเหรอวะอ๋อซื้อมาแค่2อันนั้นตังค์ไม่มี แล้วถ้าเกิดพลังงานเหลือทำอะไรขุดดินเล่นก็ได้ครับขุดดินเล่นก็ได้เนี่ย มันจะมีโอกาสเจอของครับ โอเคพลังงานจะหมดแล้วอันนี้ก็5 ทุ่มแล้วครับองค์หญิงบ่นแล้วครับเหนื่อยจังเลยโอเคก็มาที่ home ครับแล้วกดโอเคจะมีปุ่ม sleep ขึ้นมาก็นอน เห็นไหมแต่ละวันมันจะเร็วมากนะครับและทีนี้ช่วงแรกเนี่ยมันจะมี quest เยอะครับคุยกับตัวอีเมลครับมันจะมีบอกว่าให้ไปหา NPC คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้แล้ว map ของเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นครับดูด้านซ้ายบน map มันนิดเดียวเอง แล้วมันก็โคจรพบกันหมดอ่ะคือสมมติผมเดินมาตรงสะพานใช่ไหมครับมันก็จะมาโผล่ฝั่งเนี้ยคือ map จะค่อนข้างเล็ก แล้วก็พยายามสังเกตนิดนึงว่าเขาให้ไปที่ไหนนะครับแล้วก็เดินทางไป แล้วก็ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ว่า quest เนี่ยมีอะไรบ้างก็กดด้านซ้ายบนได้ครับที่รูปหนังสือ มันก็จะมีบอก quest อยู่ตรงนี้ว่าเราติด quest อะไรบ้างอย่างเช่นกรณีเนี้ยไม่มีติด quest อะไรนะครับมีแค่ต้องเก็บเงินให้ครบ 3,000 เท่านั้นเองตอนสิ้นเดือนอะไรก็ดู quest ตรงนี้ได้ครับมันก็จะมีแบบว่าให้เอาของไปให้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะมีด้วยนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะเอ้ยผลผลิตงอกเงยแล้วเก็บ แล้วก็อันอื่นก็รดน้ำครับเห็นไหมก็แต่ละวันก็ไม่ได้ทำอะไรมากเพราะว่าเวลามันผ่านโคตรเร็วเลยเร็วแบบเร็วมากๆนะฮะ โอเคทีนี้เงินแล้วเราเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับนอกจากซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับเงินเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อชุดใส่เพื่อที่จะเพิ่ม status ได้ครับซึ่งไอ้พวกชุดเนี่ยเราต้องมาซื้อร้านนี้ครับ นี่ร้านนี้ร้านนี้ ก็เข้าไป นี่คุยเลย กด shop นะครับเนี่ยมันก็จะมีให้ซื้อใช่ไหมครับหมวกเดิมทีจะเป็นหมวกอันนี้ครับนี่ บวก status strength 1 HP 1พอเป็นอันนี้ปุ๊บ strength 3 HP 2เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเรามีเงินเยอะมากเนี่ยเราก็ต้องเอามาซื้อของพวกนี้เพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้น จะได้ทำฟาร์มได้นานขึ้นเวลาในแต่ละวันก็จะยาวนานขึ้นด้วยถูกไหมครับเพราะว่าค่า INT มันบวกเวลาของแต่ละวันด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้วิธีการเล่นเกมเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อื่นด้วยนะครับว่ามันมีอะไรอีกบ้างนะครับเดี๋ยวมาคุยกับคนนี้สิ อันนี้เป็นแค่ NPC เฉยๆเนาะก็ไม่มีอะไรครับอุ้ยเดี๋ยวมีร้านค้าด้วยตรงนี้ อันนี้คือเพิ่ม skill ต้องเลเวล10ก่อนนะครับก็จะมี skill มาให้ใช้ซึ่งตอนนี้ผมใกล้จะเลเวล10แล้ว มี skill มาด้วยนะเพิ่ม HP เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบเต็มไปหมดอะ <laughs> มี skill ให้ใช้ด้วยนะครับแล้ว skill บางอันคือโอ้โห500,000คือแบบเกมนี้เล่นได้ยาวมากครับถึงแม้ว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าเล่นได้ยาวนานครับผม เสร็จแล้วนะครับมันจะมีตู้แกปองด้วยเขาบอกว่ามันจะ สามารถเปิดแกปองได้ในวันที่ฝนตกครับแต่อันนี้ฝนไม่ตกก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเดินดูเมืองต่ออีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม ก็เข้าไปในบ้านเขาได้นะครับ คือบางทีจะมี quest ผู้ใหญ่บ้านป่วยอยู่อะไรเงี้ยให้หาของไปให้เขา ก็ขุดดินแป๊บเดียวก็เจอแล้วครับ ถ้าจะไม่ผิดหาน้ำผึ้งมั้ง แล้วก็คนนี้ครับจีบได้ครับผม เนื่องจากเราเล่นเป็นองค์หญิงไงแล้วผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยมีไม่กี่คนแล้วก็สามารถจีบได้ให้ของนะครับแล้วก็ C กับ B นี่คือเกรดของผลไม้นั่นแหละครับให้ไปเห็นไหมเขาบอกว่าก็ความสนิทเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเพิ่มจนสูงสุดแล้วมันจะยังไง มันจะมีแต่งงานอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็คนนี้ก็จีบได้นะครับอันนี้ก็จีบได้ เพราะฉะนั้นเมืองมันก็จะเล็กๆครับไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับ มี NPC อยู่ไม่กี่คนนะครับ ไม่ถึง10 คนด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีร้านค้าขายของไม่เยอะครับ บางร้านเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมมาเล่นเนี่ยมันจะยังไม่เปิดในช่วงแรกนะคือแบบต้องเล่นผ่านไปก่อน 4-5 วันอะไรเงี้ยมันถึงจะเปิดนะครับ และร้านค้าไม่มีเวลาเปิดเวลาปิดด้วย เข้ามาคุยได้เลย อย่างเช่นคนนี้ก็มีผลผลิตขาย rank S หมดเลย ก็สุดยอดไปเลยครับผม คนนี้ล่ะ คนนี้คือกินน้ำผลไม้ครับ แล้วก็จะ level up ทันทีใช้ตังค์70,000ไปดีกว่า แสดงว่าเล่นหลังๆเนี่ยเลเวลมันคน up ยากก็เลยใช้เงินเนี่ยในการที่จะ up level นะครับ เอาล่ะก็น่าจะมีแค่นี้นะ เกมเนี้ยก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆ ต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอ่าน quest ไม่ออกไงว่ามันให้ไปไหนอะไรยังไง ผมขุดเล่นก่อนนะครับ มีของไหมเนี่ย โอ้ย 4 ทุ่มแล้ว โอ้ยง่วงแล้วรู้แล้วจ้าไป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 ขุดเล่นแล้วไม่ได้ของเลยวะ ไปรับ รีบ เห็นไหมครับว่าแต่ละวันไวมาก อุ๊ย เดี๋ยวมีคน message มาดูก่อนครับ เขาบอกว่าให้ไปหา แอนนานะครับ ให้ไปหาแอนนา โอเค เดี๋ยวค่อยไปกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เก็บผักก่อน แล้วองค์หญิงก็ตื่นค่อนข้างสายนะ เนื่องจากเป็นเด็กอยู่นะ อย่าลืมตรงนี้นะ <laughs> คือแบบว่าต้องนอนเยอะไงเมื่อกี้นอนเที่ยงคืนตื่นมาก็9 โมงกว่าแล้วอะไรเงี้ย โอเคไปหาแอนนาก่อน ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าแอนนาคือใคร ไม่เป็นไรครับ เราก็เดินดูได้เลยครับ เพราะว่า มันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่บนหัวนะครับ ว่าคนไหนคือแอนนาเนาะ วิ่งเข้าไปดูดิ นี่ไง นี่ไงนะแอนนา ก็จำไว้หน่อยก็แล้วกัน ใครชื่ออะไรนะฮะ โอเค ได้จดหมาย1อันครับ เปิดดูหน่อยซิด้านซ้ายบน มี quest อะไรไหม quest ยังไม่จบนะครับ เขาบอกว่าให้ไปตามคนชื่อแมรี่นะฮะ เพื่อเอาจดหมายให้ครับ อ่ะ วิ่งหาต่อเลยแมรี่อยู่ไหน ไม่ใช่คนนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับ quest อ่ะ จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นครับ นี่ไง เห็นไหม จบแล้ว quest ก็จะง่ายๆแบบนี้ บางทีแค่คุยอย่างเดียวด้วยซ้ำไม่ต้องทำอะไรเลย บาง quest ก็คือจะมีแบบว่า ให้ปลูกผลไม้ตามที่เขากำหนด เช่นผลไม้แบบอะไรอะสตรอเบอรี่2พริก2อะไรเงี้ย แล้วไปคุยกับเขาก็จะผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกน้องว่าต้องมีทักษะภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะครับ อันนี้ quest ผ่านแล้วเขาให้ potato seed มาอันหนึ่งเอ้ยลืมซื้อเมล็ดพันธุ์ ตังมีป่าวะเนี่ย ตังหมดตูดแล้วว่าซื้ออะไรไม่ได้แล้ว โอ้ซื้อได้ซื้อได้ซื้อพริกพริกราคาถูกอยู่ ซื้อมา4เมล็ดแล้วกันครับหมดตูดเลยครับเหลือ150ไปแล้วก็เครื่องมือก็ซื้อได้นะนี่เดินมาทางนี้ครับ เครื่องมือซื้อได้นะเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพมันมากขึ้นคือเดิมทีก็จะมีแค่แบบเนี่ยไอของที่มันขึ้นสนิม นะแล้วก็ถ้าเกิดเลเวลเราสูงขึ้นดูเลเวลด้วยนะครับเวลาเราจะซื้อของต้องดูเลเวลด้วยมันจะเพิ่มแบบ speed ในการทำงานแล้วก็เพิ่มแบบ EXP ด้วยนะครับก็ซื้อได้หลากหลาย ก็ที่เราจะใช้กันจริงๆก็คือไอ้นี้ใช่ไหมครับที่ขุดดินอันนี้ก็คือแบบพลั่ว ใช่ไหมเขาเรียกพลั่วใช่ไหมสามง่าม ก็คือทำให้พื้นดินมันเหมาะสมกับการเพาะปลูกนะครับแล้วก็มีตัวรดน้ำมันก็จะมีแค่3อย่างนี้แหละนะครับ3อย่างนี้ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับไอ้ที่เป็นอุ้งมือแมวนี่ก็คือจริงๆมันก็คือไอ้นี่แหละ <laughs> เดียวกันแต่ว่าใช้เป็นอุ้งมือแมวขุดไงมันก็จะน่ารักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั่นแหละพอเราซื้อของมาแล้วครับก็กลับไปที่ด้านซ้ายบนครับหนังสือไดอารี่ของเราเนี่ยแล้วก็เลือกอันที่2นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะใส่เนี่ยเราก็คลิกแล้วเราก็กดตัวนี้ครับจะเป็นการใส่ชุดก็จะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับ ส่วนทำยังไงให้ level up ไวๆก็อย่างที่ผมบอกแหละไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับไอตัวพลังงานเหลือก็ไปขุดดินเล่นอะไรเงี้ย <laughs> แลดูว่างนะขุดดินเล่น ปลูกต่อครับผม โอเคเนาะเราซื้อมา3เมล็ดพร้อมกับได้จาก quest อีกเมล็ดหนึ่งนะครับนี่พั่วไปเลย แต่งหน้าดินเขาเรียกว่าแต่งหน้าดินใช่ไหมแต่งหน้าดิน ขุดเล่นก่อนขุดพื้นดินเล่น ไอ้พวกเห็ดเห็ดอะไรงี้เก็บไม่ได้เลยนะตอนแรกผมนึกว่าจะเก็บเห็ดไปขายได้พวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้แบบว่าตีฆ่ามันอะไรเงี้ย <laughs> ทำเป็นเกมแนว RPG ไปเลย โอเคเหนื่อยแล้วนะครับไม่ต้องรอกลางคืนด้วยนะเพราะว่าหมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้ววันนี้นอนเลย เข้าใจครับก็คือแล้วก็อย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนเราเบื่อใช้คำนี้แล้วกันจนเราเบื่อคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลิกนะครับเพราะอย่างที่บอกอะเกมเนี้ยแต่ละวันมันไวมากนะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมคือเรื่องของเวลาที่เราจะ save ครับถ้าเกิดอยู่ดีๆเราปิดเกมไปเลยเนี่ยอันนี้ระวังนะมันจะไม่ได้ save ให้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องคอยเข้ามากดเพื่อความปลอดภัยนะคือมันมี auto save แหละก็คือดูด้านซ้ายบนเนี่ยแหละ มันจะมีตัว setting ครับ เนี่ยตรงนี้กดรูป floppy disk ครับเนี่ยแหละเป็นการ save เป็นการ save นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือระวังไว้นิดนึงกันละกันบางทีเราปิดเกมโดยที่เกมมันยังไม่ auto save ให้มันก็จะอันตรายตรงนี้และเกมนี้ก็สามารถ sync กับ Google Play ด้วยเพื่อเราจะไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งเพราะเกมเนี้ยมันไม่ได้ต้องต่อเน็ตเล่นตลอดเวลานะครับ ก็อันนี้ก็จำไว้นิดนึงกันละกันส่วน option อื่นๆมีอะไรบ้างก็คือที่ผมปรับมีอย่างเดียวเลยคืออันนี้ คือเดิมทีอ่ะมันจะเป็น cursor บนล่างซ้ายขวาแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วมันกลายเป็นอันนี้แทนอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันนะครับ เนี่ยก็ลองดูนะ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมนี้ก็แค่นี้แหละนะครับก็ใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือเล่นไปไกลแล้วก็มาแชร์กันได้ครับเพราะว่าเกมนี้จริงๆมันก็เปิดต่างประเทศนานแล้วนะมันแค่เพิ่งลง store ไทยไม่นานเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเคยมุดไปเล่นมาแล้วนะครับอุ้ยได้ตังค์เยอะเลยรอบนี้ วันก่อนๆขุดไม่ได้อะไรเลย แล้วก็วันนี้ไม่มี quest ใช่ไหมครับก็ทำแค่นี้แหละขุดดินเล่นมีตังค์ก็ไปซื้อเมล็ด ไม่มีตังค์ก็ขุดดินเล่น <laughs> โอเคครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ท่านโชคดีครับผม